อะค่ะ เคยเคยเคยสัมผัสได้ไหมคะ เคยรู้สึกไหมคะ ว่าเรารู้สึกอิ่มเอมขอบคุณดีจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะได้แล้วได้อีกจริงไหมคะคุณเดือน คุณก็จะได้แล้วจะได้อีก ถ้าคุณไม่รู้สึกเลยค่ะ มันมีวันได้ค่ะ ทำไมวันนี้อยู่ดอกฤทธิ์เดี๋ยวก็เด้งเดี๋ยวก็เด้ง เรารู้สึกว่าเงินสามร้อยมันมากมาย รู้สึกว่าหกร้อยมากมาย รู้สึกว่าแปดร้อยมากมาย รู้สึกว่าหนึ่ง พี เอ็น มีค่ามีความหมาย รู้สึกคำสอนคำคมหนึ่งความหนึ่งความหมายมีความหมาย รู้สึกมันโดนใจจัง เมื่อวานบอสบอกว่าใครที่มีรหัส มี พี เอ็น เยอะ มันเป็นรายได้แบบ Infinity ในเมื่อคุณมาเป็น partner เป็น พี เอ็น กับบริษัทดอกฤทธิ์แล้วอ่ะ คุณไม่อยากอัปเกรดตัวเองที่มันมากกว่านี้เหรอคะ จริง